ได้ไหมหมอนทองอะ
ทองหมด เหลือแต่หมอน
กูไม่ได้หมายถึงการหลับนอน กูหมายถึงทุเรียนหมอนทอง
<laughs>
มึงซื้ออะไรมา
แล้วไม่พูดให้เต็มประโยค
โอ้ยหมอนทอง ก็บอกว่าหมอนทอง
อื้อหือโชคดีนะ ถ้าหมอนหมดนี่ได้ซื้อทองมานะลำบากใจเลยคนเนี้ย
แล้วมึงไปซื้อหมอนที่ไหนมาเนี่ย โอ้โห ขาดก็ขาดแถมขึ้นลายอีกต่างหาก มึงเอาไปคืนเดี๋ยวนี้เลย
ก็โอ้โหนึกก็นึกอยู่ในใจนะ เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้มันติดหรูจังวะ หมอนปกตินอนไม่ได้ เฮ้ยมันหมอนทอง เฮ้ยทำไมติดหรูซะแล้ว
โอ้ยเต้ยเอ้ย กูบอกหมอนทอง หมอนทอง
โหและแดดแม่งอย่างละอุ เสียเวลาชีวิตมากเลย
โอ้ย กูไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยหมอนทองกูอะ
เอาแบบนี้เป็นหนุนก่อน
ไม่จะกินทุเรียนหมอนทองแล้วมึงเอาหมอนที่ไหนมาดูมันขาดนะ
ซื้อมาเกือบ1.2 ล้านแล้วเนี่ย
ฮะ
เกือบ1.2 ล้าน
อะไรล้านสอง
ก็ซื้อร้านแรกมันปิดใช่ปะล่ะ แล้วพอจะไปดูร้านสองปุ๊บ เกือบจะร้านสองแล้วไอ้ร้านแรกเปิดพอดีเลื่อนประตูพอดี โอ้โหไม่งั้นมึงเอ้ย
เข้าใจเล่นไป มึงรีบเอาไปคืนแล้วเอาตังค์มาคืนกู ไปค่ะ
ที่หลังไม่ต้องอยากกินนะเรียนอะลำไยพูดสั้นๆลำไย และไม่อยากจะนึกถึงเงาะโรงเรียน
ทำไม
ถ้าเงาะหมดซื้อโรงเรียนมาจริงๆอะ
โอ้โห ไอ้เจ้าไอ้เหี้ย